สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ตั้นมีตัวอย่างวงจรไฟฟ้ามาฝากอีกแล้วครับ วันนี้จะเป็นการวิเคราะห์แบบ node นะครับ แล้วก็เป็นวิธี supernode นะ โจทย์ข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบเก่าอีกแล้วนะครับ ของวิศวะไฟฟ้านะครับ ของมหาวิทยาลัยบูรพานะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันเลยครับ โจทย์เขาบอกว่าให้ใช้วิธี node นะครับ ในการหา นี่เลย V1 V2 V3 V4 V1 เขากำหนดมาให้แล้วนะครับ V2 อยู่นี่ V3 อยู่นี่แล้วก็ V4 นะครับ แล้วก็ต่อ ground ให้แล้วด้วยนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับเราจะเห็นว่าที่ตรง node V1 กับ V3 เนี่ยครับมีแหล่งจ่ายแรงดันต่อระหว่าง node ตัวนี้แหละครับเป็น supernode นะ ดังนั้นเดี๋ยวพี่ตั้นจะเขียนสมการ ของ supernode ก่อนนะครับ supernode เนี่ยวิธีเขียนก็ง่ายๆเลยครับน้องๆให้ดูว่าเครื่องหมายบวกเนี่ยมันชี้ไปที่ node ไหน ให้เอา node นั้นเป็นตัวตั้ง เครื่องหมายบวกชี้ไปที่ V1 ครับ ดังนั้นเราเขียนเป็น V1 ลบ V3 ตัวนี้นะครับ แล้วจับเท่ากับแรงดันตัวมันได้เลยครับ 12 อันนี้เป็นสมการ supernode นะครับปึ๊บ เดี๋ยวเก็บไว้ใช้นะครับตัวนี้ เสร็จแล้วครับเรามาดูแหล่งจ่ายไม่อิสระกันบ้างตัวนี้นะครับ จะเห็นว่า V4 ของเราเนี่ยมันเป็นแรงดันที่ตกคร่อม ของตัวแหล่งจ่ายไม่อิสระเลย แสดงว่า V4 ตัวนี้ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 2VA ได้เลยครับ 2VA ได้เลย แล้ว VA อยู่ไหนเอ่ย VA อยู่ข้างบนนี่ครับ VA คือ V ที่คร่อมระหว่าง V3 กับ V2 เห็นไหม แล้ว VA ของเรานะครับขั้วบวกเนี่ย มันอยู่ที่ V3 นะครับ เราสามารถเขียนอย่างนี้ได้เลย V3 ลบ V2 นะครับ เอาขั้วบวกตั้งนะ V3 ลบ V2 เท่ากับ VA ได้เลยครับ แบบนี้ น้องจะเห็นว่าตรงนี้นะครับพี่ตั้นขอแทนเลยแล้วกัน VA ตัวนี้นะครับ เอาสมการนี้แทนเข้าไปตรงนี้นะ จะได้ว่ายังไงเอ่ยอ่ะขอทดเลขตรงนี้แล้วกันนะครับ V4 เท่ากับ 2 VA คืออะไรเอ่ย VA คือ V3 ลบ V2 ครับ แบบนี้เก็บสมการนี้ไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ V4 เท่ากับ 2 วงเล็บ V3 ลบ V2 นะครับ เดี๋ยวเวลาเรากำจัดตัวแปร V4 แทนด้วยตัวนี้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวถัดไปครับเรามาดูรูปที่พี่ตั้นจะวาดต่อไปนะ จะถอดแหล่งจ่าย supernode ออกนะครับ เชื่อม node ระหว่าง V1 กับ V2 เอ้ย V3 เนี่ยเข้าหากันนะครับ ให้คิดเป็น node เดียวกันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่ะตอนนี้นะครับพี่ตั้นทำการถอดไอตัวแหล่งจ่าย supernode ออกแล้วนะ แล้วก็เชื่อม node นี้นะครับ เข้าหากันแล้ว ตอนนี้เราจะคิดว่ามันเป็น node เดียวกันแล้วนะครับ V1 กับ V3 นะ เป็น node เดียวกันเรียบร้อย แล้ววิธีทำนะครับ เราต้องกำหนดกระแสเข้าไปในทุกกิ่งเลยทุกเส้นทางก่อนเลยครับอ่ะ พี่ตั้นกำหนดชื่ออันนี้เป็น I1 นะครับ แล้วก็ตามนี้เลย I2 ทิศทางการกำหนดของกระแสเราจะกำหนดไปซ้ายไปขวาขึ้นล่าง ขึ้นบนอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เรานะ อันนี้เป็น I4 แล้วตัวนี้เป็น I5 นะครับ ตัวนี้มี I อยู่แล้ว ตัวนี้มี I อยู่แล้ว ตัวนี้ก็เป็น I3 ลงมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำสมการกันเลยครับ เดี๋ยวพี่ตั้นจะขอทำของ supernode ก่อนนะครับมาดูกันเลย เราจะใช้ KCL นะครับ วิธี node นะ super node นะครับ V1 แล้วก็ V3 เป็น node เดียวกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะ KCL ก็คือกระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกเลยนะครับเห็นไหม นะครับ กระแสไหลเข้า ผลรวมนะของกระแสที่ไหลเข้า node เท่ากับผลรวมของกระแสที่ไหลออก node V1 และ V3 นะครับ มาดูพร้อมกันนะ ดูที่ V1 ครับ มีกระแสไหนไหลเข้ามั่ง V1 ไอตัว 3 แอมป์ตัวนี้ไหลออกนะครับ I1 ก็ไหลออก I2 ก็ไหลออก ไม่มีใครไหลเข้า V1 เลย มาดู V3 ครับ 4 แอมป์ตัวนี้ไหลเข้าครับ ดังนั้นตัวนี้เป็น 4 แล้วก็ I4 ไหลเข้าเห็นไหม I4 ไหลเข้าไป V3 ครับ บวก I4 หมดแล้วนะครับ ไหลออกมีใครมั่ง มี I5 ครับ มีใครอีกที่ไหลออกนี่ ตรงนี้ไหลออกหมดเลยครับ เป็น 3 ตรงนี้ไหลออกนะ 3 I1 แล้วก็ I2 ก็ไหลออกครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้สมการ KCL ออกมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นแรงดันครับ โดยที่พี่ตั้นจะใช้สมการอย่างนี้นะ ใช้ V ที่หางนะครับ ลบ V ที่หัว ส่วนด้วย R ที่มันผ่าน มาดูกันทำยังไงครับ มาดูที่ตัว I4 ก่อนครับ เดี๋ยวขอเขียนตรงนี้ก่อนนะ เป็น 4 I4 ตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ I4 คือตัวนี้นะ คำว่าหางก็คือหางลูกศรครับอันนี้ ลูกศรเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้หัว อันนี้หาง เอา V ที่หางลบ V ที่หัวส่วนด้วย R ครับ V ที่หางคือ V2 นี่ ลบ V ที่หัวคือ V3 ส่วนด้วย R ที่มันผ่านคือ 8 ครับ ตัวนี้ R ที่มันผ่านคือ 8 มาดู I5 ครับ I5 นี่คือนี่ ไอตัว V ที่หางมันคือนี่หางลูกศรอยู่นี้ใช่ไหมก็คือ V3 ครับ V ที่หัวคือตรงนี้ ซึ่งตรงนี้จะเป็น0โวลต์นะครับ แบบนี้ ตรงนี้เป็น0โวลต์ V ที่หางลบ V ที่หัวก็จะเป็นอย่างนี้ V3 ลบ0ส่วนด้วย R ที่มันผ่านคือ1โอห์ม แต่พี่ตั้นจะไม่เขียน0โวลต์นะครับ เขียนแค่ V3 ส่วนด้วย1โอห์มไปเลย ทันไหม V ที่หางลบ V ที่หัวส่วนด้วย R ที่มันผ่าน แต่ V หัวเป็น0โวลต์ไปแล้วนะครับ ถัดไปครับ บวก3 I1 ครับ I1 อยู่นี่ก็เหมือนกันนี่ I1 เอา V ที่หางก็คือ V1 ครับ ลบ V ที่หัวคือ0ส่วนด้วย4ครับ ตัวนี้ส่วนด้วย4 I2 ครับ มาดู I2 V ที่หางคือนี่ V1 V ที่หัวคือ V2 ครับ V1 ลบ V2 ส่วนด้วย6ครับ เสร็จแล้วที่เหลือจัดรูปสมการนี้นะครับมาดูกัน ตัวนี้นะครับพี่ท่านขอทำการย้าย V1 มาฝั่งนี้นะ จริงๆไม่ได้ย้ายหรอกเขียนสลับเฉยๆนะ เป็นอย่างนี้ครับ1ส่วน4บวก1ส่วน6 V1 ทันไหมนี่1ส่วน4 1ส่วน6นะครับ V1 เสร็จแล้ว V2 มีตัวไหนมั่ง V2 มีฝั่งนี้นะ ต้องย้ายไปรวมนะครับ เป็น ตัวนี้มันจะเป็นลบ1ส่วน6ก่อนนะ ตัวนี้ย้ายข้างไปนะครับเป็นลบ1ส่วน8 v 2แบบนี้ โอเคไหมครับเสร็จแล้ว v 3มีใครมั่ง v 3มี1 v 3ตัวนี้ครับ1ตัวนี้จะมี1ส่วน8อยู่ลบ1ส่วน8ย้ายข้างมาเป็นบวก1ส่วน8 v 3ครับ นะเสร็จแล้วครับตัวนี้จับเท่ากับ4ลบ3แบบนี้ น้องๆลองไล่เรื่องสมการดูนะครับลองย้ายข้างไปมาดูโอเคอันนี้4ลบ3นี่มันจะได้1ไปเลยเนาะตัวนี้ครับเป็น1และตัวนี้ครับคือสมการที่1ของเรานะครับ เดี๋ยวไฮไลท์ไว้ก่อนนะสมการที่1ครับ ตอนนี้เราได้สมการที่1เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำที่โหนดที่เหลือกันต่อครับ ที่โหนดที่เหลือก็จะเป็นโหนดนี้ครับ v2 โหนด v2 มาดูครับขอลบตรงนี้ไปเลยนะตรงนี้นะครับจะทำ KCL ที่ตรงนี้เลยครับ KCL นะครับที่โหนด V2 นะครับผลรวมของ กระแสไหลเข้าเท่ากับผลรวมของกระแสไหลออกครับ มาดูกันเลยที่โหนด V2 ครับไหลเข้าก็คือ I2 ไหลออกมี I3 I4 ครับ เหมือนเดิมครับ ไอตัว I2 ก็ V ที่หางลบ V ที่หัวนะ V1 ลบ V2 ส่วนด้วย R ครับ ส่วนด้วย R 6 โอห์ม I3 ครับนี่ V ที่หางลบ V ที่หัวมันต้องเป็น V4 นะ V ที่หางคือ V2 ครับ V ที่หาง ลบ V ที่หัวส่วนด้วย R 10 โอห์มนะตัวนี้นะครับ I4 ครับ I4 ตรงนี้ V ที่หางคือ V2 ลบ V3 ส่วนด้วย R ที่มันผ่านคือ8ครับ โอเค ตัวนี้นะครับมันจะเป็น V1 ส่วนด้วย6ลบ V2 ส่วนด้วย6ตัวนี้ V2 ส่วนด้วย10ลบ V4 ส่วนด้วย10 V2 ส่วนด้วย8ลบ V3 ส่วนด้วย8ครับ น้องจะเห็นว่าตอนนี้มี V4 นะครับซึ่ง V4 พี่ตั้นจะแทนตัวนี้เข้าไป V4 เท่ากับอะไรเนี่ย2 V3 ลบ2 V2 นี้เนาะแทนเข้าไปนะครับ แทน V4 เท่ากับ2 V3 ลบ2 V2 เข้าไปในนี้ครับ น้องจะเห็นว่า2เนี่ยมันจะไปตัดกับ10ได้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับได้ยังไงมั่ง ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอย้ายมาตรงนี้นะ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ v 1ส่วน6ลบ v 2ส่วน6 v 2ส่วน10ลบ v 4ตรงนี้ใช่ไหม v 4ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นอะไรนะเปลี่ยนเป็น2 v 3ลบ2 v 2แล้วทั้งหมดนี้ส่วนด้วย10นะครับ วิธีโหนดเนี่ยมันจะคิดเลข เยอะเลยนะครับอ่ะตัวนี้นะ ทำการตัดไปครับ ตัวนี้ตัดเป็น v 3ส่วน5ลบกระจายเข้ามาเป็นบวก v 2ส่วน5ครับ น้องๆลองไปทบทวนการคิดเลขเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะมารวมแล้ว เอา v1 ก่อนนะครับ v1 มีใครบ้าง v1 มีตัวนี้ v1 มีตัวเดียวนี่ว่า v1 มีตัวเดียวครับดังนั้นก็เป็น1ส่วน6 v1 ได้เลย v2 มีใครบ้าง ตัวนี้ v2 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 ตัวนี้เป็นบวกหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ย้ายข้างไปเป็นลบเลย ลบ1เดี๋ยวพี่ตั้นดึงตัวร่วมด้วยนะ นี่ครับ v2 เสร็จแล้ว v3 ตัวนี้ครับย้ายข้างไป v3 มี2ตัวนะ ย้ายข้างเป็น1ส่วน5บวก1ส่วน8 v3 ครับ เสร็จแล้วจับเท่ากับ0อันนี้แหละคือสมการที่2ของเราครับ สมการที่2ตัวนี้ น้องๆจะเห็นว่าตอนนี้มันมี3ตัวแปรต้องมี3สมการเห็นไหมครับ และสมการไหนเป็นสมการที่3สมการที่3ของเรานะครับจะใช้เป็นสมการของ super node เลยนะครับ ก็คือสมการนี้ครับ สมการที่3นะขอทดตรงนี้เลยนะครับสมการที่3จะใช้สมการ super node นะคือตัวนี้ครับ v1 ลบ v3 เท่ากับ12เดี๋ยวเขียนข้างล่างให้ดีกว่า v1 ลบ v3 เท่ากับ12อันนี้เป็นสมการที่3ที่พี่ตั้นเว้นไว้นี่ก็หมายความว่ามันไม่มี v2 นะเป็น0 v2 แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแทนเข้าไปในเครื่องคิดเลขนะ เดี๋ยวเราจะแก้ทั้งหมด3สมการนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะกดเครื่องแล้วแก้ได้ v ต่างๆเท่าไหร่บ้างครับเดี๋ยวไปดูกันเลยเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับเรากดไปที่โหมดแล้วเราก็เลือกแก้สมการ3ตัวแปรนะครับตัวนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะพิมพ์เลขตามนี้เลยอันนี้คือพี่ตั้นพิมพ์ไปแล้วเห็นไหม ก็คือพิมพ์1ส่วน4บวก1ส่วน6เวลาพิมพ์ก็พิมพ์เป็น1หาร4บวก1หาร6นะครับกดเท่ากับเข้าไปมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้แหละ จริงๆนี่ก็พิมพ์ไม่หมดแล้วนะครับลบ1ส่วน6ลบ1ส่วน8นะตัวนี้ครับ คือก้อนนี้นะ คือก้อนนี้ครับลบ1ส่วน6ลบ1ส่วน8เลื่อนมาดูครับตัวนี้ก็เป็น1บวกกับ1ส่วน8เห็นไหม1บวก1ส่วน8ฝั่งขวาเป็น1นะครับฝั่งขวาเป็น1เรียบร้อย เลื่อนมาเรื่อยๆครับตัวนี้เป็น1ส่วน6ก็คือตัวนี้ ตัวนี้พวกเราก็พิมพ์ไปเลยครับเป็นลบ1ส่วน6ลบ1ส่วน10เนี่ยพี่ตั้มพิมพ์ไปแล้วลบ1ส่วน6ลบ1ส่วน10แล้วก็ลบ1ส่วน8ลบ1ส่วน5ตัวนี้ เรียบร้อยครับพิมพ์ไว้หมดแล้ว ตัวนี้ก็เป็น1ส่วน5กับ1ส่วน8นี่นะตัวนี้ครับ ตัวขวานี่เป็น0นะ ตัวขวานี่เป็น0ครับเสร็จแล้วบรรทัดล่างสุดนี่ก็จะพิมพ์ไปเป็นสัมประสิทธิ์เป็น1 0ลบ1ครับ1ตัวนี้0เห็นไหม แล้วนี่ก็ลบ1ครับ เท่ากับ12นะครับเสร็จแล้วกดเท่ากับได้เลย อันนี้จะออกมาเป็น x นะครับ x ก็คือตัวแปรแรกของเรา ตัวแปรแรกที่เราเป็นคนเรียงไว้ครับดังนั้นเราก็จะได้ v1 ออกมาครับคือ x นะ 9.6802 โวลต์ครับ V2 ครับกดเท่ากับอีกรอบหนึ่งได้ 1.4526 ครับ V3 ครับกดเท่ากับอีกทีหนึ่งติดลบ 2.3198 นะครับโวลต์โอเคอันนี้ก็แก้3สมการ3ตัวแปรออกมาเรียบร้อยนะครับอันนี้ เสร็จแล้วครับได้คำตอบมาเป็น V1 V2 V3 แต่โจทย์ต้องการ V4 ด้วยถูกไหมนะครับดังนั้นไปดูกันหน่อย V4 คือนี่ครับ2วงเล็บของ V3 ลบ V2 ครับ V4 นะครับ2วงเล็บ V3 ลบ V2 ซึ่ง V3 เราคือนี่ลบ 2.3198 ครับลบกับ V2 1.4526 ครับ ลบกันเรียบร้อยครับ V4 จะได้ลบ 7.5448 โวลต์ครับ ดังนั้นคำตอบก็คือ แรงดันที่โหนดทั้ง4นี้นั่นเองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวิธีวิเคราะห์แบบโหนดนะมี super node ด้วยข้อจะค่อนข้างเขียนเลขเยอะเลยนะครับคิดเลขเยอะเลยตอนทำต้องระวังให้ดี วันนี้พี่ตั้นก็มีมาฝากแค่นี้นะครับ คนไหนสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้ครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีวงจรดีๆมาฝากอีกเช่นเคยวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ